สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินตำบักแตงจ้ะ ตำบักแตงกับไส้กรอกเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่จ้ะ ตำบักแตงใส่กุ้งเนาะค่ะเนาะติ๋มซื้อกุ้งมาเนาะ มาลวกเอาจ้ะ <laughs> บ่ค่อยสู้ปานใดจ้ะดิบๆเนาะ มาจ้ะพี่น้องมากินนำกันตำบักแตง บักฮุ่งหรือว่าบักมะละกอกับ บ่ค่อย มันต้องกินหลายๆคนเนาะจ้ะเนาะแต่ส่วนมากติ๋มจะชอบกินตำแตงมากกว่า ชอบไผชอบมันเนาะจ้ะเนาะผักสดเฮาก็จะมี ชะอมหรือว่าผักขาเนาะจ้ะเนาะ มีผักบุ้งค่ะพี่น้อง ผักบุ้งแต่ค่ะไปเจอตลาดเนาะ ไปเจอตลาดเมื่อวานก็เลยซื้อมาจ้ะพี่น้องแล้วก็อันมะระขี้นกพี่น้องจ้ะ ได้10หน่วย10บาทพี่น้อง หน่วยก็บ่น้อยเลยค่ะพี่น้อง นะคะ Tim กับพามาเนาะเพราะว่าเพิ่นแก่แล้วเนาะค่ะเนาะมาค่ะมากินนำกัน ลงมือแซ่บๆนำกันพี่น้อง นึกอยากกินพี่น้องเอ้ยฝนมันก็ยังคือฝนสิตกนี่ค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะมีใบบักกูดน้ำเลือพี่น้องต้มใหม่ต้มกุ้งเนาะ โอ้ทั้งช้อนทั้งมือพี่น้องเอ้ยมามามากินนำกันค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ กินสมุนไพรนี่แหละค่ะพี่น้อง นึกอยากกินพี่น้องเอ้ย มันคือยังคือฝนที่ตกนี่พี่น้อง มาจ้ะกินนำกันผักสด เยอะแยะเลย กินผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย ลืมบอกมีบักแตงกับน้ำพี่น้อง เห็นมันเนาะพี่น้องเอ้ย เห็นชัดบ่ค่ะพี่น้อง มาจัดกินนำกันพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันเลยจ้ะเด้อ Tim ก็เป็นคนแบบบ่เก่งพี่น้องเอ้ย ผักบุ้ง เป็นกับข้าวมื้อเที่ยงเนาะค่ะเนาะ ไม่ต้องกินข้าว ส่วนมาก Tim ก็กินจังซี่แหละพี่น้องเลย คือผู้เดียวเนาะกินหยังก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ บางเทื่อก็ไปซื้อข้าวกล่องมากินพี่น้อง ข้าวพริก มันจะเผ็ดค่ะ ของมะระ เขาจะหมกเหลืองก็แซ่บไปเลยเด้อพี่น้อง มะเขือส้ม มีทั้งมะเขือส้มมีทั้งมะนาว ใส่บักขามน้ำพร้อม ถ้ามีบักกอกก็ใส่บักกอกอยู่หรอกพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ซื้อเนาะค่ะเนาะไม่ได้ซื้อใส่ตู้ไอ้ช่องฟิตไปพี่น้องเลย มันแค่อมข่อย ผักแก้ม คือจากกินพี่น้องเพราะฝนตกอีกล่ะ ก็ไม่ได้ตกแห้งหรอกพี่น้อง ตกน้อยๆนะคะ มังกุ้ง ย่างไปเอากระดาษทิชชู่ ทั้งเช็ดทั้ง แต่บ่พอแดดเด้อพี่น้องแต่มันเอาเนาะค่ะเนาะฝนตกพอดิ้นๆนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตก มาละ ละกับกุ้งพี่น้อง อ้าปากกว้างครับ ใบมะกรูด เครื่องส่วนเครื่องมือ พี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ กินผู้เดียวก็แซ่บถ้าไม่หลายคนให้แซ่บเนาะค่ะเนาะ ก็ พากินมาพี่น้อง ก็ยังเหลืออยู่ค่ะพี่น้องเบิ่ง งามงาม ฮ้อน มะขาม แซ่บพี่น้องแซ่บ กุ้งตัวใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ ใช่ปะ ยังกว้าง ผักบุ้งผักบุ้งบานๆเนาะค่ะเนาะไม่เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งหน้าเนาะค่ะเนาะ อิ่มใครจะอิ่มแล้วพี่น้องเลย กินเปล่าพี่น้องโอ้ย หลาย โอเคเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ Tim ก็ขอ จบคลิปแค่นี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวย่าไปทุกคนกับสีเบื่อเนาะค่ะเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะ Tim ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ช่องน้อยๆของ Tim นะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อ FC ใหม่ FC เก่าจ้ะ ขอบคุณจากใจค่ะพี่น้องบ๊ายบายนะคะ